วัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องมารยาทชาวพุทธนะคะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักของครูทุกคน จุดประสงค์นะคะของเราก็คือ ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อสาวกของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนดไว้ได้ถูกต้องนะคะ อย่างแรกนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราจะครูจะมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ว่าเราว่าภาพแต่ละภาพเป็นใครแล้วเราควรปฏิบัติตนต่อ คนในภาพนี้อย่างไรนะคะ ภาพแรกนะคะ ก็คือนี่ค่ะใครคะนักเรียน
พระสงฆ์
ถูกต้องค่ะแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าเราต้องปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ยังไงเวลาเราเจอพระสงฆ์ค่ะ
ไหว้
ค่ะ
ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะ นักเรียนคงยังไม่ทราบกันใช่ไหมคะ
เออ
อันนี้ใครคะนักเรียน
คุณครูหล่อจังเลยค่ะคุณครู
อ๋อครูว่าแล้วครูเลยเลือกรูปนี้มาเพราะว่าคงต้องถูกใจนักเรียนแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะ รูปนี้จะเป็นกลุ่มของอะไรนะ
นักศึกษาศึกษาค่ะ
ใช่ค่ะเขามีอายุที่ทำไมนะ
เท่ากัน
ใช่ค่ะ แล้วเราจะมาดูนะคะว่าการปฏิบัติตนการไหว้ต่อเพื่อนกับเพื่อนเป็นยังไงอะไรไงเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ มารยาทชาวพุทธนะคะคือกริยาวาจาของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ ที่ถือว่าเรียบร้อยซึ่งพระพุทธศาสนานะคะ มีหลักคำสอนให้ฝึกปฏิบัติมารยาทชาวพุทธให้งดงามนะคะ และเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ที่พบเห็นนะคะ เช่น มารยาทเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์นั่นเองค่ะนักเรียน การแสดงความเคารพพระรัตนตรัยนะคะ อย่างแรกนะคะ การประนมหรือที่เรียกกันว่าอะไรนะคะนักเรียนพอทราบไหม
อัญชลีค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นการประทุ่มมือทั้งสองประนมมืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ เป็นการประนมมือขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ใช้ฝ่ามือประกบกันนะคะ ให้ฝ่ามือทั้งสองของเราเนี่ยชิดระหว่างอกนะคะทำตามครูก็ได้นะคะนักเรียน นิ้วมือของของเราทั้งสิบนะคะ ชิดติดกันนะคะ ไม่เหยียดตรงอย่างนี้นะคะ ไม่ได้นะคะนักเรียนเราต้องทำอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กลมโครงนะคะแบบอย่างนี้นะคะลำตัวตรงนะคะไม่งอนะคะนักเรียนประมาณนี้นะคะ การไหว้นะคะ หรือที่เรียกกันว่าอะไรนะเมื่อกี้อัญชลีแล้วนี่คืออะไรนะลูก
วันทา
ใช่ค่ะ การไหว้นะคะก็คือการประนมมือขึ้นจรดหน้าผากนะคะ หัวแม่มือเราจะหลดนี่ค่ะอย่างนี้ค่ะแบบนี้นะนักเรียน พร้อมกับก้มศีรษะลงเล็กน้อย หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ปลายนิ้วชี้จะอยู่ที่หน้าผากนะคะ แล้วเราก็ค่อยลดมือลงอันนี้เรียกว่าการไหว้นะคะนักเรียน อ๋อไม่ได้ค่ะ การไหว้ครูจะถามว่าการไหว้ของเรามันมีกี่ระดับนะแล้วนะโลก
สามระดับ
แอบดูใช่ไหมล่ะครูรู้
ไม่ได้แอบ
นักเรียนอย่างที่นักเรียนตอบไปนะคะ การไหว้ของเราก็แบ่งออกเป็นสามระดับนะคะ ระดับที่หนึ่งนะคะเป็นการไหว้พระ ซึ่งได้แก่ ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งรูปปูชนียสถานนะคะ ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ในกรณีที่เราไม่สามารถกราบบัตรเบญจางคประดิษฐ์ได้นะคะ โดยการ ประนมมือขึ้นมานะคะ พร้อมกับ พร้อมศีรษะ ลงไปนะคะ ให้หัวแม่มือของเรานะคะ อยู่ระหว่างคิ้วนะคะ ก็นิ้วชี้ของเรานะคะ อยู่ที่หน้าผากนะคะทำตามครูได้เลยค่ะนักเรียนอย่างนี้นะคะ ค่ะ ระดับที่สองนะคะ ก็คือการไหว้ผู้ที่มีอุปอุปการะคุณนะคะ หรือผู้ที่มีอาวุโสซึ่งได้แก่ใครบ้างนะคะนักเรียน
พ่อแม่ปู่ย่าตาย
ยายค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงคนที่เราเคารพนับถือด้วยนะคะ ก็คือโดยการประนมมือขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมค้อมศีรษะลงนะคะ ให้หัวแม่มือของเรานะคะ อยู่ที่ ปลายจมูกนะคะ แล้วก็ นิ้วชี้ของเราอยู่ที่ระหว่างคิ้วนะคะ ใช่ค่ะนักเรียน ระดับที่สามนะคะนักเรียนก็คือการไหว้บุคคลทั่วไปอย่างที่ครูได้บอกไปเบื้องต้นนะคะว่าการไหว้เพื่อนเราสามารถไหว้ได้ไหมก็สามารถไหว้ได้นะคะ หรือผู้ที่มีอาวุโสกว่าเล็กน้อยนะคะ โดยการประนมมือขึ้น แล้วก็ค้อมศีรษะให้หัว แม่มือนะคะอยู่ที่ปลายคางของเรา แล้วก็ปลายนิ้วชี้จะอยู่ที่ตรงจมูกนะคะ อย่างนี้ค่ะนักเรียน ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ การกราบนะคะเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะท่าเตรียมของเรานะคะนี่ค่ะ ผู้ชายนะคะก็จะเป็นการนั่งคุกเข่าค่ะ ตรงปลายเท้า ให้ปลายเท้านะคะ และส้นของเขานะคะ เรียงชิดติดกันนะคะ นั่งบนส้นเท้าแบบนี้นะคะนักเรียน แล้วก็เข่าของทั้งสองข้างของเขาก็จะ ห่างกันพอประมาณนะคะ แล้วก็มือทั้งสองข้างของเขาก็จะ วางไว้ตรงหน้าขานะคะเขาเรียกว่าท่าอะไรนะคะ
เทพบุตร
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้หญิงก็จะนั่งคุกเข่าเหมือนกันนะ นะคะ ปลายเท้าก็จะราบลงแบบนี้จะไม่ตั้งขึ้นเหมือนผู้ชายนะคะ แล้วก็เอ่อมือทั้งสองข้างก็จะวางบนหน้าหน้าขาของเรานะคะ นิ้วก็จะชิดติดกันเรียกว่าท่าอะไรคะนักเรียน
เทพธิดา
เทพธิดาค่ะ
ใช่ค่ะเทพธิดานะ ต่อไปนะคะท่ากราบก็จะแบ่งออกเป็นสามจังหวะนะคะ นั่นก็คือจังหวะที่หนึ่งเรียกว่า อะไรนะนักเรียน
อัญ
อัญชล
อัญช
ชลี
ใช่
ลีค่
ี
ค่ะ อัญช
ะ
รี โดยการยกมือขึ้นในท่าประนมมือไหนนักเรียนลองทำซิใช่ค่ะ นักเรียนโดมเก่งมากค่ะ
หนูทำถูกไหมคะ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ต้องเอาขึ้นอีกนิดนึงค่ะ นักเรียนบอม เก่งมากค่ะลูก จังหวะที่สองนะคะ เรียกว่า
วันท
วันท
ใช่
า
า
ค่ะ วันทา ก็คือยกมือขึ้นไหว้ตามระดับที่หนึ่ง การไหว้พระนะคะ เหมือนการไหว้พระเราก็ไหว้แบบที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ จังหวะที่สามเรียกว่า
อภิวา
อภิวาท
ท
ใช่ค่ะ โดยการทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกันนะคะ ให้มือและแขนนะคะ ทั้งสองราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการไหว้แบบผู้ใหญ่ ซึ่งมันแตกต่างจากการไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ นักเรียนพอทราบนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไร
มันกราบโดยไม่ต้องแบมือครับ
ใช่ค่ะก็ถูกต้องนะคะนักเรียนโดม การกราบผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มีอาวุโสนะคะ ทั้งรวมถึงผู้ที่มีพระคุณ ซึ่งได้แก่ปู่ย่าตายาย พ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ หรือผู้ที่เราเคารพนะคะ ผู้กราบทั้งชายและหญิงนะคะ จะนั่งพับเพียบค่ะ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกันให้แขนทั้งสองค่อมเข่านะคะ แล้วก็มือจะประนมกับพื้นแบบไม่แบมืออย่างที่นักเรียนโดมบอกนะคะ ค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนมนะคะ ในขณะที่กราบจะไม่กระดกนิ้วขึ้น นิ้วมือขึ้นนะคะ ระดับหน้าผากนะคะกราบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียน
ครั้งเดียว
จากนั้นก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนท่าให้เป็นอิริยาบถในการนั่งแบบสำรวมนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะก็ค่อยๆเดินเข่าจากพอประมาณนะคะขึ้นไปเลยค่ะนักเรียน จบค่ะนักเรียนก่อนต่อไปนะคะครูจะขอตัวอย่างนักเรียนนะคะ ใครพอจะมาเป็นคนที่สาธิตให้เพื่อนดูได้บ้าง
เพื่อนโดมค่ะ เพื่อนโดม
อ้า ว
ค่ะ
เพื่อนโดมกับเพื่อนเฟิร์น
ได้ค่ะ
เพื่อนเฟิร์นเข้าวัดบ่อยค่ะ
นักเรียนโดมค่ะนักเรียนเฟิร์นค่ะ นักเรียนแพรค่ะ แล้วก็ใครอีกดีนะคะหนูค่ะโอเคค่ะ
น้องตรงค่ะ
น้องบีมค่ะ
น้องบีม
ใครจะเป็นคนไหว้พระดีคะนักเรียน
หนูค่ะ
อ่านักเรียนบีมมาตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนบีมมาก่อนนี่นะคะ นักเรียนบีมทำถูกไหมเดี๋ยวจะให้นักเรียนบีมทำให้ดูอ่าไหน สมมุติครูเป็นพระให้ก็ได้อ่านักเรียนลองไหว้ครูซิไหว้แบบไหว้พระอ่ะทำยังไงคะ ถูกไหมคะ
ถ
ถูกูค่ะ
กค่
ใช่ไหมคะนี่ค่ะหัวแม่มือจะอยู่ตรงไหน
เอออยู่ตรงกลางหัว
ระหว่างคิ้ว
ไม่ใช่ค่ะหัวแม่มือจะไม่
อยู่ตรงระหว่าง
อยู่ที่อกค่ะ
อยู่ตรง
อยู่ที่
ระหว่าง
ไม่ใช่ค่ะ จะอยู่ที่ไหนนะคะ
ระหว่าง
ระหว่างคิ้ว
ระหว่างคิ้ว
ใช่ค่ะไหนทำให้เพื่อนดูสิคะ
ค่ะ นี่นะคะดูเรานะทุกคน
อี
นี่หนึ่ง
อ๋อ
โอ้ยเก่ง
อ๋อ
เก่งมาก
มากตบมือ
แก้ไว้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครูมาให้เอ่อคาบหน้าแล้วกันนะคะนักเรียน
แกงหนึ่ง
อ่ะ ต่อไปเป็นการไหว้ครูนะคะ ใครจะมาเป็นตัวแทน
เย้ว่า
นี่นักเรียนแพรนะคะ ไหนลองไหว้ครูสิคะเป็นแบบไหนไหน ถูกไหมเพื่อนทำถูกไหม
เออถูกค่ะ
ถูกค่ะ
นิ้วโป้ง นิ้วหัวแม่มือจะอยู่ตรงไหนนะคะลูก
จมูกปลาย
อยู่คาง
จมูกค่ะปลาย
จมูก
ค่ะ
จมูกค่ะ
ซึ่งแตกต่างกับการไหว้พระนะคะ การไหว้พระหัวแม่มือของเราจะอยู่ตรงไหนนะคะลูก
เอออยู่
ระหว่าง
ระหว่างคิ้วค่ะ
ระหว่างคิ้วค่ะ
เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ
เย
เอ้๊
ต่อไปก็จะเป็นการไหว้เพื่อนหรือผู้ที่มีอาวุโสกว่าเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะตัวแทนของเรา
สองคนได้ไหมคะ
ต้องสองคนค่ะไหว้ไหว้ด้วยกันนะคะ
เอาไว้
การไหว้เพื่อนไหว้ยังไงคะ
นี่ครับหนึ่งสองสาม
โอ้ยเก่งมากค่ะ ถูกไหมคะ
สวย
ถูกค่ะคุณครู
ถูกค่ะ
ค่ะครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่มาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะคะ
เย
วันนี้ก็จบ้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรีย
บ๊ายบายค่ะ
น
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ